ขาคะน้า แล้วก็หมู เยอะมากเมนูเขาอะ
ทำไมไปกินผัดซีอิ๊วแล้วล่ะ
ก็มันไม่มีข้าวก็อยากกินเส้นอยู่เหมือนกันอะ โอ้ยเมนูเยอะมาก เมนูเยอะมาก ข้าว
จริงป่ะ
ใช่ของอ้อมได้ก่อนขอบคุณค่ะ
ว้าวนี่แหละ
อันนี้เผ็ดน้อยค่ะอันนี้เผ็ดน้อย
นิดเดียวชอบมาก นี่ฉันตกปลาหน่อย
ไปเติมพริกน้ำปลามา
กับข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดงเมื่อเช้า กับวันนี้
อ๋ออันนี้มื้อ มื้อเที่ยงที่เป็นมื้อเย็น เอเฮ
ค่ะแต่ข้าวเดี๋ยวไม่เอาคน
อ๋อมาแล้วขอบคุณค่ะ
อืมเลยกินด้วย
น่ากินไหม
มึงจะปรุงไหม
ปรุงเดี๋ยวใส่แต่พริกป่น เราใส่แต่พริกป่นนะ คนคนอ้อมคนให้หน่อยดิ
ใช่ไหมคุยกับหนูใช่ไหม อ๋อ
อืม
จะบอกหน่อยเดียว
อ่ะ
<laughs> ได้
คนเลย
กินอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ถึงแมลงเหรอ
อืม
ว้าว
หนูไม่เคย
ทุกคนมากินกัน
อืมเป็นแต่ร้อนใช่หรอ
ผัดมาม่าเอ็มต้องอร่อยแน่เลยว่ะ
เนาะ
อืมมันเป็นผัดแบบกะเพราแต่ใส่มาม่าไง
อืม
อืม
พูดว่าหวานอ่ะ ยังไม่ใส่ ร้อน
อืม อร่อย
เผ็ดอยู่
อืม
เผ็ดอยู่เผ็ดนวลๆข้างใน
เห็นไหม
อืม
อืม
ลึกๆหรือร้อนก็ไม่รู้
นี่ ขาคะน้า แล้วก็หมู กินในมืออ่ะ
อืม มึงกินอะไรกู
มา เอามาเอาเผ็ดไหมเผ็ดเผ็ดปานกลางค่ะ
เอาพอเอาพอพอดีเอาพอดี
อืม
เผ็ดเขาจะเผ็ด <laughs> หยิบแดกไม่ได้
อืม อืมอร่อย
เมียคือทำเผ็ดใช่ไหมที่ผู้หญิงอะ
อืม
ที่ว่าพากันไปที่หลังร้านอะ ที่ว่ากินกันสามคนนี่อร่อยละ
ตอนนี้ เดี๋ยวกูชอบวันแรกมาก
แต่มันไม่ใส่เลยมันก็จะไม่อร่อยไงมันเข้าใจมันก็จะจืด
อืมผม
ๆแดกเข้าไปแล้ว
ปัดไปแล้วไม่ออกอ่ะ กินข้าวกับอ้อม
อืมหมดมึงก็ไม่กิน
ไม่ร้อน
อืม
กินข้าวเพื่อนด้วย
มึงจะไปต้มจืดไปกินกับข้าวเมื่อวันนี้เหรอ ข้าวเมื่อเช้าเหรอ หรือว่าไง ยังไม่รู้
อืมข้าวก็เหลือ
ก็กลับไปเหรอ
อืม อืม ทั้งเนื้อหมูทั้งผัก ลมดีมาก
วันนั้นอย่างร้อน
อืม
ไม่กินกุ้งเหรอ
อืม เสียใจอ่ะ <laughs> มากินกะเพราไม่ได้กินกะเพรางงมาก ก็มาช้าอะ
อืม น่าหมูกรอบ อืมคนละชิ้น ทำไปชิ้นหนึ่ง อืม กับกุ้งตัวนึงพอเอาข้าวแบบ
อืม อืม ลมแรงมาก
หวยวันนี้ก็ไม่เยอะใช่ไหม
หืม
ว่าหวยวันนี้เยอะใช่ไหม
ไม่ได้คิดเลยอ่ะ
ไม่ถึงยังอ่ะวันที่หนึ่งเหรอ
อืม
ตัวเองได้นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
จ้า
อืม อืม ทำไม่ถูกเหรอ ทำไม่ถูก อืมเขาจะเก็บร้านนี่เรามา
อืม ไปด้วยป่ะเนี่ยวันอาทิตย์อ่ะ รู้ตื่นมาบ้าง
อันเนี้ยเหรอ
วันอาทิตย์